จังหวัดอ่างทองมอบชุดธารน้ำใจสภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญครับ นางสาวเอกรัตน์นาคาคงรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีมอบชุดธารน้ำใจสภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญโดยมีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอวิเศษชัยชาญสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีที่ห้องประชุมอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับได้เกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญเนื่องจากมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะครับเป็นเวลากว่า สามสิบ นาทีส่งผลให้ที่อยู่อาศัยและบ้านเรือนนั้นเสียหายนะครับมีพื้นที่ประสบวาตภัย สิบ ตำบล สามสิบ หมู่บ้าน หกสิบสาม ครัวเรือนแบ่งเป็นตำบลบางจาก ยี่สิบเก้า ครัวเรือน ตำบลหลักแก้ว สิบ ครัวเรือน ตำบลไผ่วง เจ็ด ครัวเรือน ตำบลไผ่ดำพัฒนา ห้า ครัวเรือน ตำบลสี่ร้อย สี่ ครัวเรือนนะครับ ตำบลคลองขนาก สาม ครัวเรือน ตำบลท่าช้าง สอง ครัวเรือน ตำบลยี่ล้น หนึ่ง ครัวเรือน ตำบลสาวร้องไห้จำนวน หนึ่ง ครัวเรือนนะครับ และตำบลไผ่จำศีลอีก หนึ่ง ครัวเรือน ซึ่งได้รับการสนับสนุนชุดธารน้ำใจจากเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ในเบื้องต้นนะครับ